สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะ ที่จะมีการประกาศปลายเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็ยืนยันตัวตนผ่านทางธนาคารกรุงไทยออมสินธกสสำหรับคนที่ผ่านเกณฑ์ ส่วนใครที่ไม่ผ่านนะคะ สามารถยื่นอุทธรณ์ผ่านทางเว็บไซต์ได้ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และในส่วนของบัตรเก่าทั่วประเทศยังคงได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินผ่านบัตรคนจนตัวเก่านะคะ ในเดือนมกราคม และก็เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนการใช้จ่ายบัตรคนจนตัวใหม่จะเริ่มในวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปค่ะ หลายคนลุ้นในส่วนของการเพิ่มกรอบวงเงินจากทางกระทรวงการคลัง ว่าจะมีการปรับเพิ่มจาก สองร้อยถึงสามร้อย บาท เป็น สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทหรือไม่ ตอนนี้กระทรวงการคลังอยู่ระหว่างการพิจารณา แล้วก็การดำเนินการตามขั้นตอนในการประกาศบัตรคนจน หากมีความชัดเจนอย่างไรติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ในช่อง Esan Zap ค่ะ แจ้งข่าวด่วนพี่น้องประชาชนทั่วประเทศสำหรับคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่าทั่วประเทศเลยนะคะ ยังคงได้รับสิทธิ์เพิ่มอีก สอง เดือนค่ะคุณผู้ชม ในส่วนของใครที่รอคอยบัตรคนจนรอบใหม่ลุ้นในการเพิ่มกรอบวงเงินนะคะ จากปกติ สองร้อยถึงสามร้อย บาท จะเพิ่มเป็น สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทหรือไม่ มีความชัดเจนมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยววันนี้เราไปติดตามข้อมูลข่าวสารแล้วก็ข่าวดีแล้วก็เรื่องราวดีๆสำหรับบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผู้สูงอายุผู้พิการกลุ่มเปราะบางฟังด่วนไม่ควรพลาดค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศกระทรวงการคลังออกมาเปิดเผยการใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่สำหรับการประกาศให้ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนจะเริ่มในวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปนะคะ และเป็นข่าวดีสำหรับคุณผู้ชมที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตัวเก่ายังคงได้รับสิทธิ์ในการใช้จ่ายผ่านบัตรคนจนตัวเก่าในเดือนมกราคมและก็เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังคงได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินเหมือนเดิม เรามาเริ่มตารางการจ่ายเงินสำหรับเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เหลือนะคะ ว่าจะได้รับสิทธิ์อะไรบ้าง ในวันที่ สิบแปด มกราคมจะเป็นการจ่ายเงินชดเชยค่าไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน แล้วก็เงินชดเชยค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนค่ะ แล้วก็ในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมก็จะเป็นการจ่ายเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทต่อเดือนผ่านบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ส่วนเดือนกุมภาพันธ์นะคะ หลายคนก็ลุ้นนะคะ ว่าจะมีการเพิ่มกรอบวงเงินไหม ในส่วนของเดือนกุมภาพันธ์ยังคงได้รับสิทธิ์เหมือนเดิม แล้วก็ในส่วนของบัตรคนจนตัวเก่านะคะ วงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สองร้อยถึงสามร้อย บาท วงเงินซื้อสินค้าตามเงื่อนไขต่างๆทางรัฐบาลแล้วก็บริการค่ารถโดยสารยังคงได้รับสิทธิ์เหมือนเดิม ตามมาด้วยวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ก็จะเป็นเงินค่าน้ำค่าไฟค่ะ แล้วก็ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ก็เงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการอีก สองร้อย บาทค่ะ ถึงแม้ว่าบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ จะมีการทยอยประกาศอย่างต่อเนื่องแล้วก็ยืนยันสิทธิ์อย่างต่อเนื่อง แต่ว่าบัตรคนจนตัวเก่ายังคงใช้สิทธิ์ได้เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นใครที่ตรวจสอบสิทธิ์ของตัวเองแล้วนะคะ ปรากฏว่าผ่านท่านอย่าลืมนำบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดไปยืนยันตัวตนที่ทางธนาคารกรุงไทยออมสินธกส แล้วก็ใครนะคะที่ได้ไม่ได้รับสิทธิ์หรือว่าไม่ผ่านเกณฑ์นะคะ ยื่นอุทธรณ์ผ่านทางเว็บไซต์ได้ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็การยื่นอุทธรณ์นะคะ สามารถทราบผลภายใน สิบห้าถึงสามสิบ วันค่ะ ถ้าหากได้สิทธิ์นะคะ ทางกระทรวงการคลังก็จะคืนสิทธิ์ให้ ส่วนถ้าไม่ได้รับสิทธิ์ก็หมายความว่าท่านไม่ได้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝาก หากชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ